สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้มีเจ้าหมูป่ากับเจ้าช้างนะฮะ เจ้าช้างสีเขียว แล้วก็เจ้าหมูป่ามารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้เป็นของใหม่นะครับ เรามาดูกันเลยว่าเจ้าช้างสีเขียวกับเจ้าหมูป่าตัวนี้มันทำอะไรได้มั่งนะครับ ตรงนี้เป็นสามารถวิ่งได้แล้วก็มีไฟด้วยนะครับ หูกางนะฮะ ตรงนี้ใส่ถ่านสองก้อนใส่มาแล้ว เดี๋ยวลองมาลุยกันเลย อุ้ย มีเสียงเพลงด้วย เป็นไง โอเค มาดูเจ้าช้างกันเลย อันนี้ก็ช้างก็ใส่ถ่านตรงที่ท้องนะฮะ ใส่สามก้อน 3 AA สามก้อนนะครับ อ้าว ไปเลย แล้วก็เขามีเชือกให้ด้วยนะฮะ เอาไว้จับนะครับ เหมือนสัตว์เลี้ยงเลย นี่เหมือนสัตว์เลี้ยงเลย เอาไว้จับให้มันเดินเล่นนะ เป็นไง ว้าว แทนแทน เจ้าหมูไปไหนแล้วเจ้าหมู นี่เราจับไว้ได้แล้ว ไม่สามารถวิ่งหนีไปไหนได้นะฮะ โอ้ย นี่เลย นี่เลย เอ้ย อย่าไปเตะเจ้าหมาเลย ไปเขี่ยเจ้าหมาแล้ว เขี่ยหมาเฉยเลย ช้าง ดูดิ ซนนะเรา ไปเลย โอ้โห มีสี มีไฟ เป็นไง น้องๆ น่าเล่นเปล่า โอ้ มีดีตรงมีเชือกด้วยนะฮะ สุดยอดตรงมีเชือกนี่ มีเชือกแล้วจะจับสองเส้นเลยนะ นี่ จับเชือกสองเส้นไปกันเลยพวกเรา เดี๋ยวไปเดินเล่นข้างนอกกัน เฮ้ย อย่า ไปเลย เอาไปคนละทางแล้ว ไม่ไปทางเดียวกันแล้ว ตาแดแทน แทนแทนแทน โอเคครับ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ